ไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธหนัก เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อความมั่นคงแห่งชาติ ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความไม่แน่นอนมากขึ้น ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในเวทีการทหารอีกครั้งด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักต้นแบบรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่ไม่เพียงแค่แสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังเป็นการยืนยันถึงความตั้งใจในการพึ่งพาตนเองทางยุทโธปกรณ์อย่างแท้จริง จุดกำเนิดของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด โครงการขีปนาวุธ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกองทัพไทย สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ จิสเดอร์ และสถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างระบบอาวุธปล่อยที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ครอบคลุมทั้งการป้องปรามและปฏิบัติการเชิงรุกในระยะไกล คุณสมบัติทางเทคนิคที่น่าจับตา เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นขีปนาวุธชั้นหนักที่มีระยะยิงไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร โดยใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งสองขั้นตอนมีความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายประเภททั้งแบบระเบิดแรงสูงเจาะเกราะและหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระดับพื้นดินและเป้าหมายเรดาร์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบนำวิถีของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการพัฒนาให้ใช้เทคโนโลยี จี เอ็น เอส เอส ผสมผสานกับอินฟราเรดเซนเซอร์และเรดาร์ Active Homing ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเข้าถึงเป้าหมายและลดโอกาสที่ระบบป้องกันของศัตรูจะสามารถสกัดกั้นได้สำเร็จ การทดสอบและความสำเร็จ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยได้ดำเนินการทดสอบการยิงจริงของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด จากฐานปล่อยในจังหวัดลพบุรี ซึ่งผลการทดสอบถือว่าน่าพอใจเป็นอย่างมากขีปนาวุธสามารถเดินทางเป็นระยะทางกว่า แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมสามารถทำลายเป้าหมายจำลองที่ตั้งอยู่กลางทะเลในอ่าวไทยได้อย่างแม่นยำภายในรัศมี สิบ เมตรจากจุดศูนย์กลาง จากการรายงานของกองบัญชาการทหารสูงสุดระบบควบคุมและการเชื่อมโยงข้อมูลจากสถานีภาคพื้นดินทำงานได้อย่างราบรื่นไม่พบสัญญาณรบกวนหรือข้อผิดพลาดทางเทคนิคที่อาจกระทบต่อภารกิจ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด การมีขีปนาวุธ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ประจำการในกองทัพไทยนั้นไม่ได้หมายความเพียงแค่การมีอาวุธใหม่เท่านั้นแต่ยังเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องปราม Deterrence Capability ให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันทางอำนาจในภูมิภาคกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถนำไปประจำการในระบบเคลื่อนที่บนยานยิง เทล Transporter Erector Launcher หรืออาจติดตั้งประจำฐานแบบถาวรเพื่อป้องกันชายฝั่งทะเลและพื้นที่ยุทธศาสตร์ของประเทศ ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการวางแผนรบและตอบโต้ภัยคุกคามในระดับชาติ ขีดความสามารถเทียบเท่านานาชาติ แม้ว่า เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นระบบที่พัฒนาภายในประเทศแต่จากข้อมูลเบื้องต้นได้มีการเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับขีปนาวุธของประเทศมหาอำนาจหลายประเทศเช่นเซาท์โคเรีย เอส ไฮอันมู สอง อิหร่าน เอส ฟอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือแม้แต่อินเดีย เอส พระไลซึ่งพบว่า เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด มีศักยภาพใกล้เคียงในด้านระยะยิง ความแม่นยำและความสามารถในการเอาชนะระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม จุดเด่นที่ทำให้ เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ได้เปรียบคือโครงสร้างเบาการใช้วัสดุผสมขั้นสูงที่ผลิตในประเทศ และระบบ เอ ไอ ที่ช่วยประมวลผลเส้นทางการโจมตีแบบเรียลไทม์ ความคุ้มค่าและความพึ่งพาตนเอง หนึ่งในวัตถุประสงค์สำคัญของการพัฒนา เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด คือการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ ซึ่งมักมีต้นทุนสูง และมีข้อจำกัดในด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธระดับนี้ได้ด้วยตัวเองถือเป็นการประหยัดงบประมาณในระยะยาว และยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ในประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน การพัฒนาในอนาคต แม้ว่า เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด จะประสบความสำเร็จในระดับต้นแบบแล้ว แต่แผนในอนาคตของโครงการนี้ยังคงดำเนินต่อไป โดยจะมีการพัฒนาเวอร์ชั่นที่สามารถบรรทุกหัวรบอัจฉริยะ Smart Warhead ระบบบังคับการผ่านดาวเทียมรวมไปถึงการผสานเข้ากับเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ของกองทัพเพื่อให้สามารถตัดสินใจและตอบสนองได้อัตโนมัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปฏิกิริยาระดับนานาชาติ หลังจากการเปิดตัว เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด มีรายงานจากสื่อระหว่างประเทศหลายแห่งที่ให้ความสนใจต่อพัฒนาการครั้งนี้ของไทย โดยเฉพาะในประเด็นของความก้าวหน้าในการพัฒนาอาวุธแม่นยำสูงโดยประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งนับว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน แม้ว่ายังไม่มีการแสดงท่าทีในเชิงลบจากชาติข้างเคียง แต่ก็มีการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะจากฝ่ายข่าวกรองของบางประเทศที่มองว่าการมีขีดความสามารถเช่นนี้อาจเปลี่ยนสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค บทสรุป การเปิดตัวขีปนาวุธหนัก เอช ที เอ็ม สองพันยี่สิบเจ็ด ของไทยไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของแนวคิดด้านความมั่นคงที่มุ่งเน้นการป้องกันและป้องปรามในเชิงรุกเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญในเส้นทางการพึ่งพาตนเองของประเทศไทยด้านยุทโธปกรณ์ขั้นสูง และยืนยันว่าความสามารถของคนไทยไม่เป็นรองใครในเวทีโลก